ครับนะ อ่าผมจะให้ผู้หญิงผมนะครับนะมารีวิวครับให้ดูกันแล้วนะครับนะกันนี้และจะขับมือเดียวลองขับมือเดียวเลยโชว์ให้คนที่ติดตามดูกันนะครับฮะ มาดูครับการขับมือเดียวโอ้เห็นไหมครับขับไม้ครับ น้องนุ่มติดตั้งทุนเป็นอย่างดีนะครับนะอ่าไม่ต้องกลัวว่าขับเดียวสะบัดเห็นไหมครับขับมือเดียวโอ้ เห็นไหมอ่าทำความเร็วเรื่อยๆครับ อ่าแม่การเลี้ยวเลยอ่าขับมือเดียวมาเลย ขับมือเดียวมาเลยเอาเลี้ยวให้ดูดิ เลี้ยวให้ดูมาเห็นไหมขับไม้ครับอืม ใครสนใจเนี่ยครับนะไม่ต้องกลัวว่าเออต่อไปแล้วขับไม่ได้นะครับนะอ่าเนี่ยครับมาดูตัวอย่างได้เลยครับนะพี่น้องก็ครับนะครับสัมผัสก็น้องก็เหลาครับมันบื้อมั้งน้อง
สบายมาก
ครับสบายมากเลยครับโอ้ยกว่าไม่ปูงครับผมสุดยอดครับนะขอบคุณน้องมามาเลยนะครับนะอ่า ฝากไปด้วยครับอืมเห็นไหมครับ นะครับดูได้เลยครับผม